ขี้อ้อนแล้วนะครับผม จะนั่งโชว์แล้วเอา จะเล่นโชว์แบบไหนนะครับผม อ๋ออ๋อโชว์แล้ว เล่นอย่างอารมณ์ดีเลยนะคะวันนี้ เดี๋ยวจะแต่ง หล่อๆให้น้องนโมนะครับจะเป็นเด็กแนวไหนเนาะวันนี้ นั่งนั่งไม่ถูกนั่งไม่ถูก นั่งไม่ถูกของเล่นนะครับ อืมอืม นอนเต็งดีกว่าครับ เอา โอ้ย เจ้าน้องม้าสงสารเจ้าน้องม้าหน่อยครับนโมเอ้ย จะขึ้นได้ไหมจะขึ้นได้ไหม อืม พยายามจะเล่นกับตัวเองให้ได้นะครับ ไม่ยอม อาจ๊ะเอ๋ว่าสัน เอาเอา เอา นี่ เห็นสุดยอดค่ะบ่คือหมูเลยค่ะนี่ เออ เออหามตดเด้อ หามตดใส่แม่แม่เด้อครับ โอ้เล็บเล็บเท้าของน้องนโมเหมือนแม่โมมากมากเลยนะครับ ไม่ยอมไม่ยอม เจ้าน้องหมาใจจะขาดแล้วนโมเอ้ย น้องหมาใจจะขาดแล้วนะครับ อุ้ย นอนเล่นน้ำเลย เมโมเมโมยะ ไม่เอา โอ้นโมก็กินน้ำอยู่ฝั่งนี้ส่วนแม่โมก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับ สวัสดีครับสวัสดีแม่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้หนุ่มน้อยหมวกแดงนะคะนี่เดินออกกำลังกายตอนเย็นนะครับ หมวกของคุณป้าต้อยวนิดานะคะนี่
จ้างจ้อยไหมจ้างไปเข้าไปนี่ ไปล้างจาน
หมวกเงียบครับสีแดงนโมนี่ ถือฉลกกับสีแดงแห้งค่ะนี่ เท่จังเลย ใส่นโมใส่หมวกคือเท่บอกคือมูเท่ลูก วัยรุ่นวัยรุ่นครับ วัยรุ่นเขาใส่แบบนี้แหละครับ วัยรุ่นเขาใส่แบบนี้แหละครับผมแม่แม่ครับประกัน เฮ้ยคือเท่เถอะมั่งมั่งสิจับหมวกให้ มั่งมั่ง อุ้ยจับบ่ได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยบ่ให้จับบ่ให้จับวัยรุ่นเขาใส่แบบนี้แหละครับประกัน นะโม อุ้ยมาแล้วมาแล้วนี่ ทิกไปเองเลย วัยรุ่นเขาจะใส่แบบนี้แหละแม่เชียประกัน เขาใส่แบบเท่ๆแบบนี้เลยครับมาครับออกกำลังกายด้วยกันนะครับ อันนี้ไปกับพี่บุญชูนะคะ
วิ่งตามพี่ชูแล้วเร็วเร็วเร็ว
บ่ย่อมบ่ย่อม
นำหน้าแล้ว
จ้างจ้อยสักหน่อย
เสียงกระดิ่งดังดีดีตัว
จ้างจ้อยสักหน่อย ใช่ของ
วันนี้เสียงกระดิ่งน้องนโมดังก้องไกลมากเลยนะครับ วัยรุ่นวัยรุ่น
มันโล่งแล้วท่าน มันมีงานใหม่งานหลังบางตา
วันนี้ใส่แต่หมวกเงียบนะครับ น้ำก็ไม่อาบนะครับวันนี้ ส่วนพี่บุญชูเดินนำหน้าเลยนะคะ ไปลูกไปลูก
เหนื่อยไหมคะ
บอครับ ไม่เหนื่อยครับ อุ้ย อุ้ยอย่าไปจับอย่าไปจับ
อย่าเล่น
หมวกเท่ๆเลยครับสีแดงๆนี่ มากหลายว่าจะอาบน้ำให้ได้เท่ที่เล็ก
คนใต้โบราณมาประหลัดเขาว่าพวกคนไป ถ้าพวกไปก็บอกไป
ที่เกี่ยวไปนี่
เกี่ยวตาไป
สวัสดีครับสวัสดีแม่ทุกท่านเลยนะครับ ออกกำลังกายตอนเย็นนะครับวันนี้
โอ้นี่หาเรามาแล้วเขาไม่เรียกหาเขา ผู้แฝด ผู้แฝดจะได้เกี่ยวกัน
ไปนะคะ
เออ
ไปทับทิมแล้วนะคะ
เออ ผู้เปิด
น้องไม่ได้มายืมขอนพี่อันไว้นี่แม่เจ้าเนี่ยขอนซ้ำจังสิแม่ เอาหนาใหญ่ๆมันก็กว้างขึ้นโต๊ะได้จังสิแม่
เออ
ครับผมไปไหนก็ไปครับ ออกกำลังกายตอนเย็นด้วยกันนะครับแม่แม่ครับ
โชคหมานโชคหมานหมานบ่ หมาน เด้บ่ได้มาก็ได้หลังแล้ว
วันนี้หนุ่มน้อยหมวกแดงจะไปใส่น้อพี่เพิ่มอยู่บ่น้อชวนพี่เพิ่มไปเที่ยวน้ำเนี่ยครับ
เพิ่มอยู่ครับ ตามพี่ชูให้ทันนะครับ
พอหำอยู่บ่
ตามพี่ชูให้ทัน
บ่ยอมครับ ตุ้งนิ่งตุ้งนิ่งนี่
ชูรอน้องด้วยชู
ต่อหางเลยค่ะ
พี่ชูรอน้องด้วยครับ
ต่อหางที่วุ้นชูเลยแล้วลูก
มาหาผู้บ่าว ผู้บ่าวเก่ามาผู้บ่าวหนุ่ม
ขาหน่อยนี่ค่ะนี่ต้องเน่งต้องเน่งนี่ค่ะนี่
ผู้เฟดเด้ นั่น ผู้เฟดเด้
ไปแล้ว เดินตามพี่บุญชูอย่างเรียบร้อยเลยนะครับวันนี้
สวัสดีคุณแม่ยาย่าค่ะ
ไปแล้วไปแล้วหนุ่มน้อยหมวกแดง
ขอบคุณนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ เงียบเหงาเลยค่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
น้องเพชรก็ไปกับแม่แล้ว
พอหำอยู่บ่น้อพอหำพี่เพิ่ม ออกกำลังกายกับน้ำโมด้วยครับ
เราขาแทบไม่ทันแล้วตามพี่ชูให้ทันนะครับ
อุ้ยอุ้ย
พี่เพิ่มพ่อก็โยนยากพี่เพิ่ม
ชูให้ทันนะครับ
ไปส่งทะเบียน
โอ้โหวันนี้พี่เพิ่มไม่อยู่เหมือนเดิมนะครับ
ไปส่งทะเบียนมันตู้มาเอาของ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยพี่เพิ่มแล้วออกอาการคือพี่เพิ่มนะคะโอ้ยโอ้ย
น้องเพิ่ม
อุ้ย
น้องเพิ่มมาเดินด้วยกันไหมคะ
มาได้ครับพี่เพิ่มเบะบ่ได้เด้อครับพ่อควานบ่อยู่ วันนี้พ่อควานพี่เพิ่มไม่อยู่นะครับ เงียบกิ๊บเลยค่ะมื้อนี้
เงียบมากค่ะเงียบเหงามากเลยนะคะ
เพื่อนๆไปเที่ยวกันหมดนะครับ
โอ้ควานก็ไม่มีใครอยู่นะคะไม่กล้าเข้าเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยบ่ยอมบ่ยอมแล้วสิแข่งขี่เป็นชู้กันนี่
เออก็ ก็ได้แบบ
ไปได้แล้วทางกับ
มันค่อย
ทางกับหมา
ไปค่อยไงเลยก็ได้ มันโค้ ที่มันโค้ นี่มันโค้อยู่ โค้คุณ
โอ้โหโอ้โห
เจ้าไปได้ข้อยก็ไปได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่บุญสู้จับบ่ได้เลย อย่ามาจับผมมา จับผมทำไม
มันก็อ่อนมากสิ นี่ไปกลางไปกินครับ
โอ้ยโอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาเออ โอ้ยโอ้ยรถดับนะครับบัดนี้
อ้าว ไว้มาพอที่พอถึง
เริ่มดีดแล้วครับ เริ่มดีดแล้ว
ให้แม่ไป
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะคะ
ไปเอา
โยนนี่หายแล้วโยนไปงัดไห้ขนาดนี้
วันนี้มาเที่ยวกับพี่ชูนะครับ อุ้ยอุ้ย ดีใจดีใจครับได้เดินออกก่อนพี่ชูว่าสัน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ อุ้ยอุ้ย มาลูกมาลูกอุ้ย หนุ่มน้อยหมวกแดงนะครับ <laughs> อู้เก่งเก่งเก่ง
ว่ามันนี่น่ะจอยอยู่แต่ว่า
เก่งจังเลยวันนี้
จอยน่ะมาก ว่าจอยอ้วนน่ะเมา
พาพี่บุญชูเดินเที่ยวเลยนะครับ
เห็นรถไฟนะ
จะหล่อเหมือนพี่ๆครับ
แต่มันก็เรื่องที่เลยที่เห็นเลย นี่คือเขา
แล้วหลังเจ้าเขาคุณเขาเนี่ยที่
โอ้โห
ถ้าเขาเพิ่งก็ได้เขาเนี่ยเจ้าเขาไปแยกกันก็ได้ไป